สบายดี มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องพอเราไต่ Channel เนาะ อัปเดตมันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละ มันก็หัวก็ใหญ่อยู่ มันธรรมชาติเนาะบ่ได้ไถ มีแต่เฮาถางเนาะเฮาถางถางถางแล้วก็จูดจูดแล้วก็ปลูกเลยเนาะพี่น้องมันสิมีกระตอกกระตอเห็นบ่ กระตอนรกโอ้ความยากเนาะ ถ้าเฮาสิไถก็บ่มีเงินนี่แหละเนาะ บ่มีเงินไถก็เลยบ่ได้ไถก็หัวมันก็งามอยู่แต่ว่าส่วนหลายมันสิเน่าเนาะพี่น้อง เน่าเน่าหลาย ผลผลิตบ่ค่อยดี นี่ <coughs> หัวมันเน่านี่ เน่าเน่าเห็นบ่เงาเงาบางเงามันก็สิเน่าเห็นบ่ไปจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่จักสิเฮ็ดหยัง ถ้าเราบ่เฮ็ดมันก็บ่มีงานเฮ็ดเด้อพี่น้อง ประชาชนเราก็แบบนี้แหละชาวไร่ชาวนาเราก็เฮ็ดสวนมันนี่แหละเนาะก็พอประทังชีวิตค่าใช้จ่ายเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะพี่น้องนี่หัวมันนี่สิเน่าเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะเน่า
นี่มันเน่าหลายดีนี่เน่าเงาเงาหนึ่งก็ <coughs> สิได้อยู่นี่เห็นบ่ <laughs> บางเงานี่ก็บ่ได้เลยนี่เห็นบ่บางเงานี่ก็บ่ได้หัวมันเน่าแห้งพี่น้องเอ้ยนี่
พื้นที่กว้างแต่บ่ได้มันพี่น้องเอ้ย
อืม
เน่าเบิด
พื้นที่กว้างเฮ็ดกว้างซื่อๆเนาะแต่ผลผลิตเฮามันมันมันบ่ได้พี่น้อง
บ่ได้คุณภาพ
อือผลผลิตบ่ได้คุณภาพอืมพื้นที่กว้างอยู่เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดถ้าสิไถสิเบิกก็
จะมีวิธีอัน
บ่มีเงินเนาะบ่มีเงินเฮ็ดบ่มีเงินเบิกก็เลย
จะมีวิธีแก้บ่ให้มันเน่าก็บอกแน่
<laughs> จักสิวิธีแก้จั่งใดแหละเด้มีแต่หัวเน่าๆเห็นบ่นี่หัวเน่าหลายก็หัวมันก็พอโอเคอยู่ถ้าบ่เน่าพี่น้องมันเน่าหลายเด้ บ่จักสิเฮ็ดวิธีใดก็บ่รู้คือกันมันสิบ่ให้เน่าเนาะบางทีถ้าเราเบิกเราไถบางทีก็สิเน่าอยู่เน่าบ่หลายรกก็แข็งพี่น้องเอ้ยความแข็งงัดนี่โอ้ยมีแต่ขุดเอาพี่น้องมันแข็ง
นี่แหละชีวิตสิซ้ำนี่บ่ชีวิต <laughs>
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเห็ดยังมีมืออดเนาะ
โอ้ยก็สิอัปเดตประประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสวนมันที่ว่าเราบ่ได้เบิกเนาะสวนมันเราบ่ได้เบิกบ่ได้ไถก็สิประมาณนี้แหละผลผลิตเนาะเพราะว่าเราถางแล้วเราก็จูดเลยเนาะถางแล้วก็จูดเลยบ่ได้เบิกบ่ได้ไถผลผลิตก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องอันนี้คือเป็นบทเรียนให้กับอ่าหลายๆคนเนาะที่คิดอ่าสิถางแล้วก็แบบบ่เบิกหั้นนะเนาะถางแล้วก็ปลูกเลยก็สิเป็นแบบนี้แหละมันหัวมันเน่าพี่น้องอ่าอันนี้คือเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางให้กับคนที่กำลังสิปลูกหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะเราสิเฮ็ดวิธีใดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อช่องอ่าเผ่าลาวใต้ Channel ของพวกเราเนาะก็ฝากพี่น้องสนับสนุนแหน่อ่าก็สิส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ